I just gotta say.
โอเคครับก็สวัสดีเด็กๆน้องๆหนูๆ ทุกคนด้วยนะครับวันนี้อยู่กับพี่เช่นเคย นอน้อยทีวีนะครับผม วันนี้พี่ก็จะมาแนะนำกิจกรรมฟรี ของฟรี ได้ ได้ยกเซิร์ฟนะครับผม ในวันที่ยี่ในวันที่สองเมษายน จะมีกิจกรรมแข่งขัน ควงศิลปินฟินไอเทมฟรี Free Fire X บี ที เอส นะครับผม ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบห้า มีนาคม จนถึง สิบห้า เมษายนเลย ยี่สิบห้า มีนาคมถึง สิบห้า เมษายนแจก โปรไฟล์ แบนเนอร์ มีโทรศัพท์ และก็จะมีกล่องสุ่ม skin ปืน skin ปืน มี เอ็ม โฟร์ ฟาร์มาร์ เอ็ม พี สี่สิบ เอ็ม สิบสี่ ยู เอ็ม พี เอ็ม หกสิบ แล้วก็ เอส วี ดี นะครับผม นอกจากนี้จะมีแจกชุด มี หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แล้วก็วันที่ สิบหก ถึง สามสิบ มีนาคม สองหกห้า นี้จะมีกิจกรรมเชิญเพื่อนเก่ากลับมา ลุ้นรับเพชร หนึ่งหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า เพชร สูงสุด ยี่สิบสาม กล่อง และบัตรไดมอนด์ สิบสาม ตัว แล้วก็ แล้วก็อ่า แล้วก็ สองพันห้าร้อย เป็นชิ้นส่วน ชิ้นส่วนตัวละคร ถ้าใครอยากให้ผม ใส่ ไอ ดี ให้ กิจกรรมเชิญเพื่อนเก่ากลับมาก็เม้น Uid ไว้ ใต้คลิปเดี๋ยวผมจะใส่ให้ นะครับ เดี๋ยวผมจะสุ่มใส่ให้ แล้วก็วันที่สองถึงสิบ สิบ สิบห้าเมษายน จะแจกอาหารหมาคูณอาหารหมาสามอัน แล้วก็บัตรไดมอนด์สองอัน แล้วก็ ตัวกูสามอัน แล้วก็กล่องสุ่มลูกซองเขียว มีเศษลุ้นรับถาวร สามกล่องนี้ แล้วก็วันที่สี่ถึงสิบห้าเมษายนหกห้านี้ แจก skin รถ ใหญ่ แล้วก็มอเตอร์ไซค์ แล้วก็เสื้อ แล้วก็ให้เก็บโทเค็นแรกสูงสุด สี่สิบแปด อัน ให้ดูอีกนะ อืม หมดหรือยังวะ แล้วก็มีกิจกรรม อันเดี๋ยวจะพาไปดูกิจกรรมคร่าวๆในเพจ Free Fire Garena Thailand ไปเลย แล้วก็เรามาในอยู่ YouTube ช่อง Garena Free Fire Thailand ที เอช แล้วก็จะมีจิต แล้วก็มีคลิปหนึ่งที่ยังไม่ได้เริ่ม กำหนดเผยแพร่วันที่สอง ทับสี่ ทับยี่สิบสองเที่ยงครึ่งก็เป็นการแข่งขัน Free Fire จะเริ่มในอีกสิบวันข้างหน้า แล้วก็วันที่สองจะเริ่มวันถัดไป เวลาเดิม ของกิจกรรมก็จะมี มี ถ้าคนดูครบ ถ้าคนดูครบวันวันแรกนะ ถ้าคนดูครบห้าหมื่นคนจะได้ บัตรไดมอนด์สองอัน ถ้าคนดูครบหนึ่งแสนคนจะได้ ซองม่วง ซองม่วงห้าของลุ้นรับถาวร แล้วก็บัตรเป็นชื่อหนึ่งอัน วันต่อมา ก็ วันต่อมาคนดูห้าหมื่นคนก็ได้ตัวไดมอนด์สองอันเหมือนเดิม ถ้าคนดูแสนคนหนึ่งแสนคน จะได้กล่องสุ่ม ยู เอ็ม พี ห้ากล่อง แล้วก็บัตรสร้างห้องอีก อีกหนึ่งอัน กลับไปอยู่ในตัวเกมกัน สำหรับใครที่ไม่รู้ว่าเขาจะแจกกล่องปืนห้ากล่อง skin ลูกซองม่วงนะครับสำหรับคนที่ไม่รู้นี่ผมจะให้รู้ว่า วันแรกที่ แจกกล่องปืนลูกซอง ลูกซองม่วงนะครับ มันจะ บวก stack ด้านสอง หนึ่งสองความเร็ว reload หนึ่ง ลบแม่นยำ เดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับ รอแป๊บหนึ่ง หาก่อน นี่ครับเขาจะแจกตัวนี้ห้ากล่อง ลุ้นรับถาวร แต่ว่าผมได้ วี เอส แล้ว damage หนึ่งบวกระยะ ลบระยะ ลูกซองนี่จะบวกอัตราการยิงสองความเร็ว reload หนึ่ง ลบแม่นยำ แล้วก็อีก โอ้ยกดไปทำไม แล้วก็อีกปืนหนึ่ง ยู เอ็ม พี นี่เขาเขาจะแจกของนี้ บวก damage หนึ่งอัตราการยิงสองลบแม่นยำ มี มี มีสิทธิ์ลุ้นได้ถาวร แล้วก็ประมาณสิ้นเดือนนี้ผมจะมีการแจก TrueMoney มูลค่า ยี่สิบ ยี่สิบ wallet ประมาณสิ้นเดือนนี้นะครับ จะสุ่มผู้โชคดี หนึ่ง กดติดตาม YouTube กดกระดิ่ง สอง กดไลค์ สาม กดติดตามใน Tik Tok แล้วก็ comment UID ไว้ comment UID ไว้แล้วก็ บอกเหตุผลที่จะได้ คนที่จะได้แล้วผมจะสุ่มแจกประมาณ หนึ่งคนเท่านั้น ใครโชคดีก็โชคดีไป นะ ประมาณสิ้นเดือนนี้แหละ ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม กดกระดิ่งให้ผมหน่อยนะครับ ขอบคุณครับ